สวัสดีครับ วันนี้พากินก้อยครับมื้อนี้ ก้อย <laughs> มาครับมา ส่งคนกลับมา ฮอดบ้านเที่ยงพอดี มื้อเช้านี่ไปส่งคนพ้อคนอยู่ข้างทางครับเขาเจ้าสิย่างกลับบ้านก็เลยถามเขาเจ้า สิไปไสว่าซั่นเขาเจ้าว่าสิไปทางบ้านหนองแปนนั่น รถเขาเจ้าร้างเขาเจ้าไปซ่อมอยู่ ปากทางแถวบ้านผมนี่ เลยไปส่งเขาเจ้าเขาเจ้าสิย่างกลับบ้านได้เงินค่าน้ำมันเป็นร้อยครับมื้อเช้านี่ อืม ก้อยขมๆ เอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อเช้านี่ทั้งขาไปขากลับนำครับ ก็เลยได้เงิน เลยซื้อก้อยมากิน อืม มื้อเช้านี่จนบ่ได้กินข้าวเช้าเลย ไปส่งคนแต่เช้าๆกลับมาฮอดบ้านเที่ยงพอดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้สิได้มากินข้าวเที่ยงนี่แหละ อืมลาบตอนใหญ่ เจ้าของร้านเพิ่นว่าผู้เพิ่นขายก้อยเนาะร้านแม่ลำไพเพิ่นว่าคุยคำใหญ่ๆเบิ่งเด้อว่าซั่น <laughs> เลาว่า กระเทียม ผมกินกระเทียมบางเที่ยผมบ่ได้แกะเปลือกมันดอก <coughs> กินบ่แกะเปลือกแล้วก็ย้านคาคอครับ แกะก่อน ครับ บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกไปมันเช้าร้อน เลยฮอดบ้านหนองแปนไปนำพร้อมนะครับ เลยบ้านหนองแปนไปประมาณ สิบกว่ากิโล อืมเกลือกับแมง นี่ครับสมัยน้อยๆผักตัวนี้ สมัยผมเป็นเด็กน้อยแม่ผมปลูกไว้อยู่ข้างเรือน บ่ได้กินมาโดนแล้วแต่ถ้าผมเรียนจบป หก จนผมอายุสามสิบหกปีซุมื้อนี้นะ ก็จะมากินอีกทีนึง แซ่บคือกันเด้ครับกินกับลาบ ออกหอมๆเหมือน แม่ผมมันปลูกไว้ข้าง ข้างอ่างน้ำหม้องซุ่มๆนะครับหม้องดินซุ่มๆ น้ำแง่ อืม สูตรเด็ดน้องกินน้ำหนึ่งครับ ใส่บักพริก กับกระเทียม กับบักพริกครับ ใส่ยำกินเลย นี่นะเนี่ยมันแซ่บครับ <laughs> คุยกินน้ำบักพริกดิบกับกระเทียมยำใส่เลยครับ เอา ผมมากล้ากินได้ยังเดี๋ยวซอยจุ มีคนขอมาหลายหลายครับ เดี๋ยวผมกินซอยจุให้เบิ่งเอา ของบ่เคยกินจักเที่ย บ่ค่อยได้กิน คือบ่เคยเลยล่ะ แทบสิบ่ได้กินเลยซอยจุ ก็บ่กล้ากินคือเขา เห็นคนอื่นเขากินกันก็ มันคำใหญ่โพด <laughs> แต่รสชาติมันก็ค่อนข้างสิคือกันกับก้อยกับลาบนั่นแหละครับเบิ่งทรง อืมลูกสาวเราเฮ็ดก้อยแซ่บเด้ครับ ลูกสาวเราได้เฮ็ดเนี่ยร้านแม่ลำไพอยู่บ้านเกิดผม ร้านขายก้อยขายปิ้งไก่ตำบักหุ่ง มื้อนี้เพิ่นมีข้าวปุ้นขายพร้อมเด้มื้อนี้ ขายฮอดข้าวปุ้น ผมไปซื้อก้อยมาได้เห็นเพิ่นขายฮอดข้าวปุ้นพร้อมน้ำยาลาว น้ำยาลาวก็มี <coughs> ยากระเทียม เอาจักคำกันนะ นี่ครับกับพริกกับกระเทียม คุยเลย คุยกินใส่ มันหอมตัว กินกระเทียมมันหอมแซ่บ ได้หลายครับ เจ็ดสิบบาท จะกินเราขายหกสิบเหรอ ก็เสมอเราขึ้นแล้วครับ ขึ้นเป็นเจ็ดสิบบาทแล้ว ใบพะเยเลือดนะ บางคนนะครับรถรับจ้างบางคนก็ ไปพ้อคนเมาบ่กล้าครับขึ้นรถไปนำ ใครอยู่มื้อเช้านี่ผม ใครเขาเจ้าบ่แข บ่ตั๋วผมไปฮอดบ้านเขาเจ้าก็จ่ายเงินอยู่ แต่บางคนตั๋วนะครับ ไปส่งแล้วบ่ได้จ่ายเงินสดผม ไปฮอดบ้านแล้วไปอาลาดเด้อ ว่าสิจ่ายสองร้อยจ่ายแค่ร้อยเดียวหนี หนีอาลาด บางคนก็บ่จ่ายเลย เคยพ้อมาอยู่ โอ้ยว่ามันแฉกันตอนนั้นเนาะ ตัวไปส่งกันซื่อตัวนี่ซั่นดอกว่า ผมเคยเจอมาว่าแต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยพ้อดอกว่า ก็จำบ่ได้ชื่อผักมันมันผักอิหยังจำชื่อบ่ได้ นี่ครับตับมันเด้ครับตับมันนี่ ตับมัน กระเทียม เพิ่นเฮ็ดเป็นตอนเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่น เพิ่นสับอยู่เดะครับแต่ว่ามันบ่ค่อยมุ่นปานใด บางร้านนี่สับมุ่นคักขนาดเลยจนละเอียด บางคนก็ว่าสับมุ่นหลายแหลกหลายก็กินบ่แซ่บเพิ่นว่า ก้อย ก้อยกับลาบมันบ่คือกันเดะแต่ว่าลาบนี่คันสั่งลาบ คือเขาสิสับละเอียดคักอีหลี แต่คันสั่งก้อยว่าเขาก็สับบ่ละเอียดปานใดนะครับ เวลาไปซื้อลาบซื้อก้อยต้องสั่งให้ถูก สั่งบ่ถูกอีหลีนี่ คันว่าลาบนี่เขาเอาเนื้อ ละเอียดมาเดะครับเขาสับเขาสับละเอียด มาเฮ็ดให้เรากิน ซุมหนึ่งก้อยมันก็ สับบ่ละเอียดมันซอยเป็นตอน ขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องลงคลิปช้า แต่ละมื้อนี่ ค่ายากกับ เฮ็ดงานขับรถส่งคนได้เงินค่าน้ำมันอยู่ พอได้เงินซื้อกิน บางเที่ยมันไป ขับรถส่งคนแต่เช้าไปขับรถส่งคนแต่เช้าได้ค่าน้ำมันก็ มาฮอดบ้านเที่ยงก็คนก็สิมาลงคลิปช่วงเที่ยงๆนะครับ ก็บ่ได้ลงคลิปแต่เช้าแต่เช้าปานใดก็ขออภัยหลายๆ อั่นแฟนคลับผู้ใดสิท่าเบิ่งคลิปผมหวา บางคนกับเพิ่นก็สิคิดว่า ลงคลิปให้เป็นเวลาแน่ว่าซั่น ช่วงเพิ่นมีเวลาว่างก็เข้ามาเบิ่งให้อยู่ แฟนคลับอันบางคนวะ มันก็แนะนำให้ผมลงยามมื้อเช้าล่ะเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้า ผมตื่นมาผมก็ บ่ทันกินข้าวเด้ แปดเก้าโมงก็เด้ บางเที่ยผมมากินช่วงแปดเที่ยง ครับห้าโมงเช้าสิบโมง
ยัง
นั่นแหละนะ
กินโอ้ คอยมากันนะ
ก้อย นะ
เป็นยัง
ก้อยไหม
อ่าตัวสิคอยเห็นไหน
เงินใจไฟนี่ อืม
จะแซ่บบ่
กินแม่มากินบ้างบางที่เหรออย่างงู
สิมาคำ
มาซิมมันดูฮะ
มันคือกันบ่
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเขากล้องนี่เจ้านะนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวมาซิมเอาซิม
อ่าซิมซิมซิม
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ
โอ้ว่างั้นแซ่บแซ่บด้วยนี่
อืม
เด้อแซ่บแซ่บ
เอา
นี่ผักผัก
นี่จะกินแตะเหล่าหลายเจ้านั่น
คุย อ่า อืม แซ่บแซ่บ
อืม
ขมขม
โอ้ท่านผู้ชมฟังแซ่บวะ
อืมขมแซ่บ ขมดีพร้อม
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บท่านท่านผู้ชมครับเพิ่นว่า
อ่า อืมแซ่บ
อืม
ซื้อที่บาทละล้าน
นี่ ยกกล่องเล็กน้อย ซื้อเจ็ดสิบบาท
ชุดละเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทแล้ว ตอนแรกว่าสิเอาปลานิ่นมากินแล้วครับ
อืม
อันนี้เลยบ่เอาคิดอยากก้อยแล้วก็เลย ซื้อก้อยเลย ปิ้งปลานิ่นครับ เพิ่นว่าขายชุดหนึ่งร้อยหนึ่ง นี่เส้นข้าวปุ้นมีผักมีหยังพร้อม แต่ว่ากันบ่เอาผักบ่เอาน้ำจิ้มก็ เอาแต่ปลา เพิ่นก็ว่าแปดสิบบาท เพิ่นบอกให้ฟัง อืม เขาติดมือ ท่านผู้ชม อืมข้าวเหนียวกับมดพอดีป่ะนะ อิ่มพอดีเลยป่ะนะ ว่าเสาร์นั้นมดพอดีนะครับก้อยนี่ว่าจะกินให้หมด ก็เหลือไว้ครับ พอกระเทิน เอาไว้แต่ขัวกินก็บ่คือดอกเหลือน้อย กินหมดเลยเลือด ขมดีขนาดเลย สุดท้าย กินคำใหญ่สุดท้ายอะ ตามจริงผมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินดิบปานใดดอกครับ โดนๆจัก จะหลายมื้อผ่านไปจั่งสิเฮ็ดกินเทื่อหนึ่ง จั่งสิซื้อมากินเทื่อหนึ่ง กินให้เบิ่ง ตามจริงอันนี้ไม่กินแต่ของสุกๆเลยส่วนหลาย <laughs> ยามอยากคักเลยจั่งสิซื้อมากิน ซุมก้อยซุมลาบนี่ บ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อครับมันบ่ไปเปรียบเทียบกับอั่น คนอื่นบ่ได้นะครับคนอื่นเขากินดิบหลายครับผมก็ โดนโดนผมกินเทื่อหนึ่งครับ บ่ค่อยได้กินดิบดู๋ปานใดนะ ขออภัยหลายๆครับ ครับ ก็หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวแต่พริกกับกระเทียมกับผัก อิ่มแล้วนะ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวนี่ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ่มีหยังหรอก มีส่ำนี้แหละครับ ถ่ายเกี่ยวกับอาหารการกินให้เบิ่ง ส่วนมากครับ คลิปนี้ยังขาขอลาไปแล้วสวัสดีครับผม